เด็กชายคนนี้ได้ครอบครองเงินหนึ่งล้านดอลลาร์ตอนที่เขามีอายุแค่ สิบเอ็ด ปีเท่านั้น เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันก่อนเด็กชายบังเอิญล้มจักรยานกลางถนนและรถคันหนึ่งก็ถอยหลังมาชนจนจักรยานของเขาเสียหาย คนขับลงจากรถและไม่มีแม้แต่คำขอโทษและยังกล่าวหาว่าเด็กชายเป็นฝ่ายชนรถเขาอีกต่างหาก แต่ตอนนั้นผู้คนเริ่มมามุงดูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คนขับทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องจ่ายเงินให้เด็กชาย ในเวลานั้นรถตำรวจก็มาจอดใกล้ที่เกิดเหตุทำเอาคนขับรถถึงกับหน้าซีด ด้วยความตกใจเขารีบยื่นเช็คให้เด็กชาย โดยไม่ได้เขียนจำนวนเงินแล้วขับรถออกไปทันที เด็กชายจ้องมองเช็คเปล่าอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะนึกขึ้นได้ เขารีบใช้คอมพิวเตอร์กรอกตัวเลขว่าหนึ่งล้านดอลลาร์ลงไปแล้วจัดการพิมพ์ลงบนเช็คนั้นทันที เมื่อเห็นจำนวนเงินในเช็คเด็กชายดีใจมาก วันรุ่งขึ้นเขานำเช็คไปที่ธนาคารเพื่อแลกเป็นเงินสด พนักงานจ้องมองตัวเลขบนเช็คเธอไม่อยากเชื่อเลยว่าเด็กชายคนนี้จะถือเช็คมูลค่าหนึ่งล้านดอลลาร์จริงๆ เธอจึงรีบนำเช็คไปยื่นให้ผู้จัดการดู เมื่อผู้จัดการมองดูเพียงครั้งเดียวเขาก็บอกให้พนักงานหญิงออกไปจากห้อง เด็กชายคิดว่าตัวเองจะได้เงินล้านแล้ว แต่ทันใดนั้นผู้จัดการกลับจุดไฟเผาเช็คต่อหน้าเขา เด็กชายเดินจากไปอย่างสิ้นหวัง ทว่าผู้จัดการกลับตะโกนเรียกให้เขากลับมา และรีบเปิดตู้นิรภัยหยิบเงินสดจำนวนหนึ่งล้านดอลลาร์ออกมาแล้วบอกให้เด็กชายใส่เงินลงในกระเป๋าอย่างเงียบๆ หลังจากได้เงินครบเด็กชายก็วิ่งออกจากธนาคารทันที เมื่อกลับมาถึงบ้านเขาโยนมันขึ้นไปบนเตียงด้วยสีหน้าสุดดีใจ พอมีเงินเด็กชายก็จัดชุดใหญ่ซื้อปราสาทสุดอลังการและเช่ารถหรูพร้อมคนขับส่วนตัว เขาเปลี่ยนลุคตัวเองใหม่หมดแต่งตัวดูดีเหมือนคนมีคลาสช้อปปิ้งที่ห้างทุกวันและเริ่มหัดดื่มกาแฟแบบนักธุรกิจตัวจริง เขาแปลงปราสาทสุดหรูให้กลายเป็นสวนสนุกส่วนตัวมีทั้งเครื่องเล่นและสนามแข่งรถ เขาใช้ชีวิตในฝันแบบที่ใครก็ต้องอิจฉา วันหนึ่งเขาจัดงานวันเกิดอย่างยิ่งใหญ่ที่บ้าน จู่ๆเจ้าของกิจการรายหนึ่งก็เดินเข้ามาขอให้เขาจ่ายเงินค่ามัดจำ เด็กชายรีบเปิดคอมพิวเตอร์เพื่อโอนเงินแต่พบว่าเขาเหลือเงินแค่สามร้อยดอลลาร์เท่านั้น เขาสามารถใช้เงินล้านหมดเกลี้ยงได้ในเวลาเพียงหนึ่งอาทิตย์เท่านั้น ในขณะที่เขานั่งเงียบๆในห้องคนขับรถและผู้จัดการก็เข้ามาหาเขาและขอให้เขาคืนเงินหนึ่งล้าน แต่เด็กชายได้แค่ยอมรับว่าใช้เงินนั้นหมดไปแล้ว คนขับรถหัวเราะออกมาเขาไม่เชื่อว่าเด็กชายจะใช้เงินหนึ่งล้านในเวลาเพียงเจ็ดวันหมดเกลี้ยง ระหว่างที่ผู้จัดการคุยกับคนขับรถเด็กชายเลยอาศัยจังหวะนั้นวิ่งหนีออกไป สุดท้ายเขากลับถึงบ้านและครอบครัวเตรียมเค้กวันเกิดไว้ต้อนรับเขา และในช่วงเวลานั้นเขาก็เข้าใจได้ว่าการมีครอบครัวอยู่เคียงข้างคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต ถ้าเป็นคุณจะใช้เงินล้านไปโยมกอล์ฟหรือเก็บไว้ซื้อไก่ทอด